โอเคครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่การแข่งขัน Xshot Online Competition ครับในเซิร์ฟเวอร์Xshot Online Competition by SteelSeries เซิร์ฟเวอร์ Double Kill ครับระหว่างทางมุดดินยิงครับ by Lamer vs หม่อง by ง้อครับทางบอง by ง้ออยู่สีน้ำเงินครับส่วนทางสีแดงครับเป็นมุด ทางมุดดินยิงเหรอ ใช่ดิ แล้วก็นี่ครับเยสเซอร์ครับ มุดดินยิงครับอยู่สีแดงครับมีเนม มีเมนไม่มาครับมีดึงดาวมีอาซูจิแห้งครับมีไอแอมนอตอเมจิกแล้วก็เยสเซอร์ครับและเขาก็แกล้งตายไปครับสำหรับเยสเซอร์ครับ ส่วนสีน้ำเงินครับหม่อง by งอครับมีหม่องงอครับมี ขากกากครับมีสเต็ปซิลครับมีเมสซี่คอลินแล้วก็ เอลซิคอร์ดคอลินและไอแอมนอตอเมจิกเกมเมสซี่คอลินไม่ได้แล้วสเต็ปซิลครับก็เก็บเยสเซอร์แล้วเป็น double kill ของแอมนอตอเมจิกครับที่เก็บไม่ได้ครับ แล้วเราก็ดูไม่ทันครับ เราบอกแล้วไอแอมนอตอเมจิกก็วางไปที่บอมบีครับแล้วเข้ามาแล้วดึงดาวสนายยิง แอคคอโดคอลินไปแล้วหมอกง้อเก็บไปแอมนอตอเมจิกแล้วเป็น double kill ของดึงดาวที่เก็บกากครับไปได้ครับแล้วสุจิแห้งเข้ามาแล้วอาสุจิแห้งครับเก็บหมอกง้อไม่ได้ครับ ทำให้ทางมุดยิงๆครับขึ้นนำไปก่อนครับ1-0เกมครับ อยู่ดีเราก็ไม่ทันครับเราทำให้ตัวเองตื่นก่อนนะครับ ก็เรียบร้อยครับทางเกมแรกครับเป็นมุดดินยิง by Lamer ครับ ที่สามารถเอาบินขึ้นนำไปได้ก่อนนะ เอา เอลคาโดคอลินเอาตามนี้แล้วกันครับ เอลคาโดคอลินครับอาซูจิแห้งครับแล้วนี่ก็เขาก็แกล้งตายครับเมสซี่คอลินครับ ดึงดาวครับดึงดาวครับ อาชีพหลักครับดึงดาวสเต็ปซิลครับสเต็ปซิล โดนมาเลยครับกระป๋องกระแป๋งมาแล้วมาเอาไปบอมเอครับสเต็ปซิลนะกันบอมเออยู่ครับ นี่ครับขากครับเขาขากครับ เมนไม่มาครับ นี่เขาอ่านแบบโอ้ชัดแจ๋วเลยครับไอชื่อพันนี้ครับ เราอ่านแจ่มแจ่มเลยครับหมองง้อก็อยู่ระเบียงครับ แต่นี่ครับ เอาคาโดคอลินครับแกกี้แกขุดดินไว้ครับระวังนะครับแกขุดดินไว้มันจะไม่ดีนะกาจะเป็นหลุมศพแกแล้วครับเนี่ยครับมุดดินยิงมาที่บอมบีครับบอมบีหมดแล้วปาระเบิดขึ้นระเบียงแล้วเอาเจียครับเอาระเบิดยัดขาเมสซี่คอลินล่วงไปแล้วแล้วก็มากันครับแล้วนี่ครับดึงดาวครับอยู่ที่นี่ครับซูมอยู่ครับ แล้วก็ถอยออกมาครับแล้วสเต็ปซิลครับพยายามเข้าบีครับเนี่ยครับสเต็ปซิลพยายามเข้าบีครับ แล้วเป็นเมียนไม่มาครับเก็บกาครับไม่ได้แล้วอัสคาโดคอลินก็เก็บทางเมนไม่มาสุจิแห้งก็เก็บอาคาโดคอลินสเต็ปซิลเก็บอาสุจิแห้งครับแล้วเยสเซอร์เก็บมองงอและไอแอมนอตอเมจิกก็เก็บสเต็ปซิลไปได้ครับเราจับภาพไม่ทันเลยครับเพราะทำให้ทางตอนนี้นะมุดดินยิงก็ขึ้นนำเลยครับ2-0เกมครับ เราก็ ไม่รู้ครับ วันนี้ครับแจกสไนบอลกับระเบิดบอลครับ คุณดัช ชัชพร แล้วครับสเต็ปซิลครับเก็บเยสเซอร์ไปได้ก่อนคนแรกแล้วโอ้โหระเบิดเต็มขาสุจีแห้งครับต้องถอยครับโอ้โหขาแทบขาแล้วแต่เมนไม่มาครับเอาระเบิดเก็บหม่องง้อไม่ได้ครับ โอ้โหอลูจีแห้งครับอยู่ดีครับเดินไปเก็บระเบิดเขาเฉย เนี่ยโอ้โหกากครับแล้วต้องมานั่งขุดดินครับ ระวังจะมีเรื่องครับน้องเมนไม่มาครับ ก็นั่งรออยู่ครับตอนนี้ก็น่าจะเสมอกันอยู่ที่4-4ครับเหลือ4-4นะ อัสคาโดคอลินครับอาซูจิแห้งเมสซี่คอลินก็ดักที่บอมบีครับ จะดึงดาวครับดึงดาวครับ ดึงดาวย่องเข้ามาครับ ย่องเข้ามาถือระเบิดกำไว้ในมือครับ แล้วก็ขุดดินครับ ไอ้ขุดดินระวังฮะขุดดินเยอะๆระวังไว้นะ เราเตือนไว้ด้วยความหวังดีครับ มาครับให้แอมนอตอเมจิกครับ ตอนนี้ครับฝนตก อาสคาโดคอลินครับ โทษทีครับ ถือมาเป็น just duo hero ครับ จีห้างครับพยายามเดินเข้าครับเป็นตัวเปิดประเด็นนะ แกก็ไม่ยอมเข้ามาแล้วเมสซี่คอลินครับ ก็ยังเข้ามาโอ้ยังเข้ากันมันเข้ากันไม่ได้เลยครับ จะเข้าอะไรกันยากเย็นขนาดนั้นครับ แล้วครับแล้วครับแล้วก็ยังไม่เข้าครับยังกันอีกครับไอ้พวกนี้ครับเราก็ลุ้นให้แกเข้าครับโอ้โหนี่ครับสเต็ปซิลก็ต้องมานั่งยืนเต้นเลือดครับดึงดึงดึงกันไปครับ เว้นไม่มาครับอยู่ข้างบนครับ แล้วโหโดนระเบิดครับมันจะตายแล้วยิงกันอยู่ยิงกันอยู่แล้วเนี่ยเมนไม่มาโหต้องฉากลงมาก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับระเบิดยัดเข้ามาแล้วแอบน็อตอเมติกครับไปเก็บสเต็ปซิลได้ครับสเต็ปซิลนะครับเราไม่ได้สเต็ปซิลแล้วครับ แล้วก็มาแอบน็อตอเมติกครับแล้วก็ยิงฉากไว้แล้ววางระเบิดไว้ที่บอมเอครับแล้วมากันกันมาหมดแล้วแล้วมาแล้วครับ อัสคาโดครับอัสคาโดคอลินครับเก็บดึงดาวไม่ได้แล้วดวงกันอยู่ครับแล้วเป็นเนี่ยเมียนไม่มาเมียนไม่มาเก็บอาคาโดคอลินหล่นกากครับเก็บอาซูจิแห้งไม่ได้แล้วเมียนไม่มาอยู่ข้างบนครับแล้วนี่ครับกากครับกับเมสซี่คอลินครับและไอแอมนอตอเมจิกก็กันอยู่ครับแล้วนี่ครับโอ้โหมันเป็นกากครับที่เก็บไอแอมนอตอเมจิกได้แล้วเหลือคนเดียวครับเหลือนี่ครับเมนไม่มาเมนไม่มาเหลือคนเดียวครับแต่ตู้ไม่ไหวครับโดน AK ของกากครับ เก็บเมนไม่มาได้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นไม่ใช่ AK นะเป็นดราก้อนนะ โอ้เราขอโทษครับ เราพลาดจนเราลืมเปิดโหวตตลอดครับ เราขอโทษครับ เราขอโทษ โอ้ยเราก็ไม่ทักเราก็ไม่เปิดโหวตจริงๆอ่ะ เราก็รอไว้อย่างนั้นอ่ะ โอเคครับเปิดโหวต10 นาทีครับ แต่มีดีเลย์ต่อกัน2 นาทีก็เหลือ8 นาทีครับ ดีนะครับที่ยังทักเราครับขอบคุณมากครับคุณ ซา รันยูครับขอบคุณมากครับ น้ำตาเราจะไหลครับมีแฟนบอกให้เราเปิดโหวตครับไม่มีใครดีเราไม่เปิดจริงๆอ่ะ ตอนนี้ครับก็ทางทีม มุดจริงๆขึ้นนำเป็น2-1นะสเต็ปซิลครับ เราอ่านสเต็ปซิลชื่อกระเทศตั้งนานครับในที่สุดเราก็อ่านสเต็ปซิลไปแล้วกัน ก็ตอนนี้ก็2-1นะมุดจริงๆก็นำอยู่นะ ใครอยากทายผลก็รีบทายครับแล้วเปิดช้าใครก็เพื่อนเลยครับเนี่ย อสุจิแห้งครับนี่ครับเดินเข้าโอ้โหแล้วระเบิดเข้ามาแล้วกากครับเก็บอสุจิแห้งไม่ได้แล้วเป็นดับเบิลคิวของกากครับเก็บเจสเซอร์ไม่ได้ส่วนหนึ่งดาวครับเอาสไนยัดกระบาลทำเมสซี่คอลินล่วงไปแล้วครับแล้วมาครับระเบิดมันเยอะเหลือเกินระเบิดมันเยอะเหลือเกินครับแล้วยิงกันอยู่ครับเนี่ยครับแต่เมนไม่มาเก็บทางกากครับไม่ได้ครับหลวงเข้ามาเก็บแล้วอยู่บอมบีกันเยอะครับตอนนี้ครับเหลือกันอยู่3-3ครับแล้วมุดจริงๆครับเข้าบอมบีมาหมดแล้วครับโอ้โหแต่ทางระเบิดโดนยัดหน้าครับทางไอแอมน็อตอเมจิครับ แล้วยิงกันอยู่บนระเบียงครับบนระเบียงครับบนระเบียงบนระเบียงบนระเบียงแล้วเนี่ยสาดกันอยู่สาดกันอยู่แล้วเป็นสเต็ปซิลที่ไปเก็บดึงดาวที่ข้างหลังครับ แล้วไอแอมน็อตอเมจิครับต้องหยุดพักครับหยุดพักครับแล้ว อาชคาโดคอลินครับแล้วสเต็ปซิลคาตัวตายจากงานครับแล้วคาโดคอลินครับเข้ามาครับเข้ามาครับแต่ต้องเจอแน่ๆครับเข้าดีไหมเข้าดีไหมเข้าดีไหมแล้วเข้ามาเนี่ยครับเจอเมนไม่มายิงยัดกระบาลล่วงไปแล้วยิงล่วงไปแล้วแล้วเหลืออีกคนเดียวครับไอแอมน็อตอเมจิครับไอแอมน็อตอเมจิก็ดักอยู่ครับเมนไม่มาครับแล้วเหลืออยู่คนเดียวครับสำหรับทางหม่องง้อครับหม่องง้อเอาไงหม่องง้อก็ไม่กล้าเข้าครับเลือดเหลือ36ครับต้องนั่งเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดก่อน เราก็เหนื่อยครับไปครับ หม่องง้ออีก15 วิ14 13 12ต้องเข้าแล้วหม่องง้อหม่องเอาไงครับหม่องเอาไงแล้วหม่องก็เข้ามาแล้วหม่องโดนลุมหม่องโดนลุมหม่องโดนลุมแล้วเนี่ยครับเป็นทางเมนไม่มาที่เก็บหม่องง้อไม่ได้ครับ ทำให้ทางทีมมุดจริงๆครับขึ้นนำไปแล้วครับเป็น3-1นะ เกมครับ แล้วก็มุดดินยิงขึ้นนำครับเกมบุกของเขาก็ยังโหดดิบเถื่อนเหมือนเดิมครับ ดึงดาวครับเมื่อกี้แกก็ปิ้วไปนิดนึงนะ เมนไม่มาครับกำระเบิดไว้ในมือครับกำระเบิดไว้ในมือครับหมายมั่นไหมจะปาไหมจะปาไหมแล้วปาระเบิดไปแล้วก็ เงียบครับ เดี๋ยวหม่องงอครับหม่องงอก็ดักอยู่ตรงระเบียงนะ แล้วเนี่ยเยสเซอร์เจอแล้วเลื่อนเหลือหนึ่งแล้วเยสเซอร์ครับโอ้ยโดนแต่เมนไม่มาไปเก็บทางโดนทางกลางครับเก็บได้ส่วนทางแอบน้องเมจิก็เก็บเมนไม่มาได้แล้วดึงดาวไปเก็บสเต็ปซิลได้ครับแล้วครับอสุจิเราหาเขาก่อนนะดึงดาวอยู่ไหนครับดึงดาวอยู่นี่ครับ ดึงดาวอยู่นี่ครับแล้วดึงดาวโอ้เข้ามาโดนระเบิดเต็มขาขาแทบขาดครับบอกต้องถอยกลับมาให้หมอต่อขาก่อนครับต้องถอยกลับมาให้หมอต่อขาก่อนแล้วก็ขุดดินรอครับ แล้วนี่ครับหม่องงอครับหม่องงอ โอ้โหเยสเซอร์ครับนอนสลบอยู่เงี้ยครับระวังครับมันจะเป็นเรื่องจริงครับ I am not a magic ครับฉันไม่มีเวทมนต์นั่นเองครับ แล้วนี่ครับยิงอยู่ยิงอยู่เหมือนจะเห็นแล้วยิงอยู่ครับ แล้วครับแล้วเราก็ต้องไม่เป็นไรครับ บิดาของเราเองนั่นเองครับไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ดูเกมมาต่อครับเกมก็ยังเงียบๆครับทรงๆครับตอนนี้ก็เหลือกันอยู่แล้ว4-3นะ แล้วเนี่ย I am not a magic ครับย่องเข้ามาครับ81 บาร์ครับปืนนี้สวยจริงๆครับแล้วเจอรู้สึกว่าจะเจอแล้วครับ อสุจิแห้งก็มาแล้วมาแล้ว มาครับ เมสซี่คอลิงครับถือคีเมล่า MP7 คู่มาครับนี่ดึงดาวถือปืนหมวกคู่อีเกิลดูเอลบาเลต้าแล้วเป็น M4A1 พิงครับ แล้วรู้สึกว่าหมองง้อจะเจอหรือเปล่าครับยิงขวดแล้วมาบีแล้วเป็นเยสเซอร์โอ้นี่ขึ้นมาเก็บทางมิสซี่คอลินได้ที่บนระเบียงนะครับตามขึ้นมาเก็บได้ขนาดนี้แล้วดักไว้ครับแล้ววางบีแน่นอนครับเรียบร้อยครับวางบีไปแล้วสำหรับทางทีมมุดดินยิงครับแล้วอสุจิแฮงก็ดักครับนี่ครับถือสไนบอลไปครับแล้วเป็นเยสเซอร์ที่สวยงามเหลือเกินเก็บ triple kill เขาไม่ได้ครับเก็บมองงอแล้วก็อาคิโดคอลินไปครับทำให้ทางมุดดินยิง by Lamer ครับขึ้นนำเป็น4-1ครับ เรียบร้อยครับ มุดดินยิงครับขออีก win เดียวครับเขาจะ win แบบชิวๆครับ ยิงแบบชิวๆครับ แล้วมาครับ CTS ครับ ปาเข้าไปครับปาเข้าไป ปาเข้าไป 45ครับก็ถือเวอร์ครับแบบทนายบอลเข้ามานะ แล้วเมนไม่มาก็เอาระเบิดครับระเบิดไก่ปลาสเต็ปติวล่วงไปแล้วเราขอกินน้ำก่อนก็ไม่ได้ครับแล้วเมสซี่คอลินครับโอ้ล้างแค้นได้ครับเก็บเยสเซอร์ล่วงไปแล้วแล้วเนี่ยครับตามเข้ามาเมสซี่คอลินโดนเมนไม่มาเก็บไม่ได้ครับเราเป็นดาวโดนไอแอบแล้วเมสซี่เก็บกลางครับแต่ก็โดนระเบิด กลางทับร่วงไปครับแล้วเมนไม่มาไปเก็บมองงอแล้วแอคเซอร์คอลินครับเก็บเมนไม่มาได้แล้วซ้อนกันอยู่ซ้อนกันอยู่ซ้อนกันอยู่ครับแล้วดึงดาวเก็บแอคเซอร์คอลินล่วงไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับทำให้ทางทีมมุดจริงๆ By Lamer ครับขึ้นนำไปนะ5-1ครับ สักครู่ครับสักครู่นะ ขอโทษครับเราลืมเปิดไมค์ครับผ่านไป2 นาทีพอดีเลย นี่เป็นข้อเสียของเราครับเราลืมเปิดไมค์ครับ ก็โอเคครับขอโทษนะครับเกมตะกี้ครับก็เป็นทางมุดดินยิงนะที่เอาชนะไปได้ครับขึ้นนำเป็น6-1ครับแล้วก็เนี่ยครับสเต็ปซิลครับเห็นบนระเบียงครับแล้วก็โดนอาซูจิแห้งครับโดนสไนยิงหัวไปครับ แล้วก็เป็นเยสเซอร์ที่เก็บอาคาโด คอลินแล้วมองใบงอครับงอมองงอเก็บเยสเซอร์ไปได้แล้วกากครับก็เก็บไอแอมนอตเมจิกครับแล้วเนี่ยครับกากครับก็เดินเข้ามาแล้วครับ เราลืมเปิดไมค์ น้ำตาจะไหลไป2 นาทีครับ ก็โอเคครับ เน้นไม่มาก็เดินย่องเข้ามาครับถือปืนตาหน้าเข้ามาครับ หมองงอครับหมองงอ เจ๊ก็ยังหนักอยู่ครับทุกคนนี้เกมมันตึงเกมมันตึงแล้วครับกากครับ ขากครับ โอเคครับ โอเคนะตอนนี้ครับก็เห็นข้างหลังมาแล้วนะ เราเปิดแล้วครับเราเปิดไมค์แล้วนะ โอเคครับแล้วเป็นเมนไม่มาครับที่เก็บหมองงอได้ครับมาลืมเปิดไมค์ทำให้เราพลาดแต่ดึงดาวเขาระเบิดยัดขากากครับล่วงไปแล้วครับแล้วก็แน่นอนครับทำให้มุดดินยิง By Lamer ขึ้นนำไปแบบไม่ห่างครับ7-1ครับ โอเคครับเรา เปิดไมค์แล้วเราขอโทษครับเรารู้สึกผิดขึ้นมาทันทีครับ เด้งกันรัวๆครับ แล้วรู้สึกว่าจะพุ่งกันมาครับสำหรับมิสเมสซี่คอลินครับ แล้วดึงดาวครับดึงดาวเข้ามาย่องเข้ามาครับ แล้วสเต็ปซิลครับก็ถือเข้ามาตอนนี้ก็ขาดแล้วนะแล้วเมสซี่คอลินครับไปเก็บเยสเซอร์ได้ครับเนี่ยตรงที่ด้านบนแน่นอนครับแล้วอาซูจิแฮครับอยู่บนระเบียงครับกาครับเดินเข้ามาครับเนี่ยครับตรงนี้ครับตะกี้ครับที่ล่วงไปครับ แล้ว เอาคาโดคอลินครับแล้วรู้สึกว่าแอมนอตเมจิกจะเจอนะครับ หนึ่งดาวก็เจอแล้วเหมือนกันนะโหมียิงคงยิงขัวแต้มมันจะขาดก็จริงนะ แต่ก็สู้ครับขอบคุณมากสำหรับสปิริตสำหรับทางทีมหง่องใบงอแล้วอาโกโดคอลินเก็บหนึ่งดาวไม่ได้แล้วยิงกันอยู่ครับเนี่ยเมนไม่มายิงกันอยู่แล้วเป็นเมนไม่มาที่เก็บอาโกโดคอลินได้ส่วนกากครับก็เก็บไปแอมนอตเมจิกได้แล้วมาบอกเองหมดแล้วครับสำหรับหม่องใบงอครับ หม่องใบงอก็แล้วเป็นเมนไม่มาที่เก็บ W ครับเก็บสเต็ปซิลไปได้อีกคนหนึ่งครับ เราขอโทษอีกทีครับที่เราลืมเปิดไมค์ครับ แทบไหลครับ แล้วก็โอ้โหเรียบร้อยเป็นอาซูจิแห้งครับที่เอาสไนยิงเมสซี่คอลินล่วงไปแล้วครับ แล้วนี่ครับเข้ามาครับซูจิแห้งครับอยู่กับทางเมนไม่มาแต่อยู่ที่บอม เนี่ยครับแล้วงอมองงอครับแล้วเป็นกาครับที่เก็บเมนไม่มาแล้วซูจิแห้งเก็บกาครับไปได้แล้วดวลกันอยู่ครับ1-1ครับมองง้อกับทางอสุจิแห้งครับแล้วนี่ครับถือสไนกับปืนกลแล้วโอ้โหเป็นอสุจิแห้งครับที่เอาสไนยิงยันหน้าอกทางหมองง้อล่วงไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับทำให้ทางทีมมุดดินยิง By Lamer ครับ ขึ้นนำไปครับเป็น8-1ครับ โอเคครับตอนนี้ก็ขึ้นนำแบบยาวๆครับแต่ต้องขอบคุณสปิริตของหม่องใบงอนะที่เล่นกันได้สมศักดิ์ศรีจริงๆครับถึงเกมจะขาดครับแต่เขาก็เล่นเต็มที่นะ เยี่ยมยอดมากครับ โอ้โหนี่ครับถือ สวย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  อยากได้ แล้วเป็นเยสเซอร์ที่ไปเก็บกาครับและอากูโดคอลิงก็เก็บเยสเซอร์ไม่ได้ต่างคนต่างแรกครับเหลือ4-4ครับอยู่ตรงกันไดนี่แหละตรงกันไดนี่นะจะมีโจรแล้วมองง้อเข้ามาครับก็ไม่เจอใครครับ แล้วเมสซี่คอลินเอาสไนไปยิงไอแอมน้อยเมสซี่คืนได้ครับแล้วเมสซี่คอลินเข้ามาที่ A ครับ bomb A bomb A เล่นหูนี่จะยิงจะเจอหรือเปล่าแล้วไม่มีการปาระเบิดครับระเบิดควันพิษเข้าไปก่อนนะแล้วเรียบร้อยครับเข้าไปเอกันหมดครับสำหรับทางทีมหม่องใบงอครับ หมดเราก็ต้องพลาดกันได้ครับเราบอกได้คำเดียวครับเราขอโทษครับเราที่เปิดไมค์ แล้วนี่ครับแล้วเข้ามากันหมดแล้วครับแล้วยิงอยู่ข้างบนแล้วเป็นหนึ่งดาวที่เก็บสเต็ปซิลไว้ได้ครับแล้วอยู่ข้างบนเลือดเหลือแล้วอาซูจิแห้งครับเอาระเบิดปาอากุโดคอดินล่วงไปแล้วไป double kill อาซูจิแห้งครับเอาปืนพกมายิงทางเมสซี่คอลินแล้วดวลกันอยู่ดวลกันอยู่ดวลกันอยู่ครับแล้วเป็นทางเมียนไม่มาที่มาตามฆ่าหมอกงอได้ครับสุดยอดครับทำให้ทางมุดยิงครับขึ้นนำไปแบบ สบายๆครับ9-1ครับ ยาวไปยาวไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ win นี้ก็ตกเป็นของมุดยิงอีกเช่นเดิมนะจ๊ะ แล้วก็นี่ครับ เอาไงครับทางหม่องไม้งอครับจะตีตื้นขึ้นมาสักวินหนึ่งได้หรือไม่ครับ เอายังไงกันดีครับ แล้วสุจิแห้งมาแล้วจ้า แล้วนี่ครับ โอ้โหปืนสไนมาครับดักอยู่ตรงนี้เปลี่ยนปืนด้วยครับนี่เอาควิกซูมครับเถือกเถือกครับแล้วเป็นไอแอมน้อยเมติครับที่ไปเก็บทางเมสซี่คอลินแล้วเป็น W ไอแอมน้อยเมติครับที่ไปเก็บทางไอเคิลคอลินได้แล้วเรามองงอเอาระเบิดยัดขาไอแอมน้อยเมติครับส่วนเยสเซอร์ก็เอาระเบิดยัดขาเซมซิลลงไปครับส่วนกากครับก็เก็บเยสเซอร์ไปได้ครับตอนนี้ครับเหลือแม็กอยู่ครับ นี่ครับ3-2ครับแล้วโอ้กากครับเลื่อนเหลือ7ก็เลื่อนมันเหลือน้อยครับโดนลมพัดก็ล่วงแล้วแล้วก็ขุดดินไปก่อนครับขุดดินเพิ่มเลือดครับ แต่ดึงดาวขุดดินเหมือนกันครับต่างคนต่างขุดครับเมนไม่มาก็ขุดครับนี่ก็ขุดครับแล้วอาซูจีแห้งครับเอาระเบิดครับ ปากใส่กระเป๋าเสื้อของกากครับล่วงไปแล้วครับแล้วสุจิมาครับแล้วเหลืออยู่คนเดียวครับสำหรับทางหม่องงอครับเราจับตาดูเขาไปครับแล้วหม่องงออยู่ข้างหลังครับข้างหลังแกก็มาแกโดนมีดไหมแล้วโอ้โหนี่ครับหม่องงอเอาปืนยิงมันไม่มาแต่อาสุจิแห้งครับเอามีดฟันกระบาลหม่องงอล่วงไปครับจบเกมครับ ทำให้ทางทีม มุดดินยิง By Lamer ครับสามารถเอาชนะทางหม่องใบง้อไป 10-1 ครับก็ขอแสดงความยินดีกับมุดดินยิงด้วยนะ จ๊ะแล้วพรุ่งนี้ครับการถ่ายทอดสดการแข่งขัน Xshot Online Competition by SteelSeries ก็ยังมีเหมือนเดิมครับ ใครที่รอโค้ชจากทางพี่แหนมพี่เมืองพุทธ รอที่ต้องแชทครับสำหรับวันนี้ครับ เราก็ต้องขอตัวไปพักก่อนครับเหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆจริงๆครับ เดี๋ยวนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับขอบคุณทุกการติดตามมากครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับผมนายอากิ้งครับครับวันนี้ครับขอตัวครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ